สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเกตอีกแล้วนะคะ เด็กๆ สบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้ครูเกตจะสอนเรื่องอะไร ขอยังไม่บอก เราไปดูกันเลย เรามาเล่นเกมจับคู่หรรษากันเลยค่ะ กติกามีอยู่ว่าให้เด็กๆจับคู่คำต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ ไปดูคำที่หนึ่งกันเลย คือคำว่า ท้องฟ้าค่ะ คู่กับคำว่าอะไรคะ เฉลย คู่กับคำว่า ป่าไม้ค่ะ ต่อไปข้อที่สอง แมวเหมียว คู่กับคำว่าอะไรคะ เฉลยแล้วนะ คือคำว่าเที่ยวเล่นค่ะ ต่อไปไปดูข้อที่3กันเลยค่ะ คือคำว่าภาคเพียรคู่กับ คำว่าเรียนดีค่ะ ข้อต่อไปไปดูกันเลยคำว่าคำนับค่ะ คู่กับคำว่า รับไหว้ค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ฝนตกจะคู่กับคำว่าอะไรดีคะ คู่กับคำว่า นกร้องค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ พี่น้องจะคู่กับคำว่าอะไรดี ลองดูสิคะ กับคำว่า ร้องเพลงค่ะ ข้อต่อไป ห้องสมุดแล้วนะคะ ดูซิคู่กับคำว่าอะไรคะ คู่กับสุดฉลาดค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอจะจับคู่คำกันได้นะคะ ไม่ยากเลยนะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำคล้องจองกันค่ะ ไปดูความหมายกันเลย ว่าคำคล้องจองหมายถึงอะไร คำคล้องจองคือคำที่มีเสียงสระเดียวกันและตัวสะกดในมาตราเดียวกัน อาจจะมีเสียงวรรณยุกต์แตกต่างกัน คำคล้องจองแบ่งได้ตามจำนวนพยางค์ดังนี้นะคะ ไปดูกัน คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ คือคำหนึ่งพยางค์ที่มีเสียงสระเดียวกัน และมีตัวสะกดในมาตราเดียวกัน มาคล้องจองกัน อาจมีเสียงวรรณยุกต์แตกต่างกันก็ได้ แบบที่หนึ่งมีเสียงสระเดียวกัน และมีตัวสะกดมาตราเดียวกัน เช่น เรียน เขียน เพียร เวียน ไปดูแบบที่สองกันเลยค่ะ คือมีเสียงสระเดียวกัน ตัวสะกดมาตราเดียวกัน และอาจจะมีเสียงวรรณยุกต์ที่แตกต่างกันก็ได้ เช่น กล้วย ช่วย ด้วย ป่วยค่ะ ต่อไปไปดูคำคล้องจองแบบสองพยางค์ค่ะ คือ กลุ่มคำที่มีคำละสองพยางค์และมีเสียงคล้องจองกันระหว่างกลุ่ม โดยพยางค์ท้ายของกลุ่มหน้าสัมผัสกับพยางค์แรกของกลุ่มคำหลังเรื่อยไป ตัวอย่างเช่น โชคลาภ บาปบุญ คุณโทษ โกรธกัน คำสัมผัสก็คือคำว่า ลาภ สัมผัสกับคำว่า บาป บุญ กับคุณ โทษ กับโกรธค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูคำคล้องจองแบบ3พยางค์กันค่ะ คือ กลุ่มคำที่มีคำละ3พยางค์และมีเสียงคล้องจองกันระหว่างกลุ่ม โดยพยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้า สัมผัสกับพยางค์แรกของกลุ่มคำหลังเรื่อยไป ตัวอย่างเช่น ทำความดี มีความรู้ ชูเชิดเรา เอาใจใส่ มาดูคำคล้องจองกันค่ะ คือคำว่า ดี คล้องจองกับคำว่าอะไรคะ มีค่ะ และคำว่า รู้ คล้องจองกับคำว่า ชู เรา คล้องจองกับคำว่า เอาค่ะ ต่อไป ไปดูแบบ4พยางค์ค่ะ คือกลุ่มคำที่มี4พยางค์คำสุดท้ายของกลุ่มคำแรก มีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกหรือพยางค์ที่2หรือพยางค์ที่3หรือพยางค์ที่4ของกลุ่มคำหลังที่อยู่ถัดไป ตัวอย่างเช่น เจ้าแมวน่ารัก มันทักทายฉัน ทุกวันกินข้าว นอนหาวปากอ้า เรามาดูสิคะคำไหนบ้างที่คล้องจองกันคำว่ารักคล้องจองกับคำว่าทัก ฉันกับคำว่า วัน และข้าว คล้องจองกับคำว่า หาวค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ เรือร่มในหนอง ทองจะไปไหนคำไหนคล้องจองกันคะเด็กๆคำว่าหนองกับคำว่า ทองค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ฉันเป็นคนไทย จิตใจงดงามคำไหนคล้องจองกันคะเด็กๆคำว่าไทยคล้องจองกับคำว่า ใจค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆพอจะเข้าใจเนื้อหากันบ้างแล้วนะเพื่อให้ครูเกดมั่นใจว่าเด็กๆเข้าใจเรามาทำแบบทดสอบความรู้กันดีกว่า โดยให้เด็กๆเรียงคำคล้องจองต่อไปนี้ให้ถูกต้องไปดูข้อที่1กันเลยค่ะ ทรัพย์สินเงินทอง ถือของมากมาย ของใช้ในบ้าน ร้านขายหนังสือเด็กๆลองเรียงสิคะ ว่าคำใด จะขึ้นก่อน เฉลยแล้วนะ คำแรกคือทรัพย์สินเงินทองต่อด้วย ของใช้ในบ้าน ร้านขายหนังสือและถือของมากมายค่ะต่อไปไปดูข้อที่2กันเลยค่ะ ดาวเดือนเลื่อนลอยผ้านี้สีสวย เย็นค่ำจันทราวช่วยให้โดดเด่นค่ะ ลองเรียงสิคะ ได้ไหมได้ไหม เฉลยขึ้นว่าผ้านี้สีสวยช่วยให้โดดเด่นเย็นค่ำจันทราวดาวเดือนเลื่อนลอยค่ะต่อไปไปดูข้อที่3กันเลยค่ะมีคำว่าอะไรกันบ้าง แสนสำราญใจ เจ้าปลาตัวน้อยอยู่ในสายธาร ล่องลอยในน้ำ ลองเรียงดูสิคะ เฉลยว่า เจ้าปลาตัวน้อย ล่องลอยในน้ำ แสนสำราญใจ อยู่ในสายธารค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ยายเล่านิทาน ตักข้าวใส่จาน งานบ้านมากมาย สานสายสัมพันธ์ ลองเรียงดูสิคะ ทำได้ไหมคะเด็กๆ ตอบว่า ตักข้าวใส่จาน งานบ้านมากมาย ยายเล่านิทานและสานสายสัมพันธ์ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 แล้วนะคะ ออกกำลังกาย ไร้โทษเพิ่มสุข หมดทุกข์แข็งแรง มากมายประโยชน์ ลองดูซิ ได้ว่า ได้ว่าอะไรคะเด็กๆ ออกกำลังกาย มากมายประโยชน์ ไร้โทษเพิ่มสุข หมดทุกข์แข็งแรงค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อที่ 6 ค่ะ รีบเร่งค้นคว้า เด็กไทยวันนี้ สืบหาความรู้ ต้องดีต้องเก่ง ลองดูซิ ข้อสุดท้ายแล้วนะ จะได้คำว่าอะไรก่อนดีเอ่ย ได้ว่าเด็กไทยวันนี้ ต้องดีต้องเก่ง รีบเร่งค้นคว้า สืบหาความรู้
ใคร
ที่ตอบถูกทุกๆข้อ รับไปเลยค่ะ 10 คะแนนเต็มค่ะ ก่อนจากกันวันนี้เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ